สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อป่าและ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินสุขุมสุขนครับพี่น้องครับ พบกันวันนี้วันศุกร์อ่าวันเสาร์ที่อ่ายี่สิบเก้า เดือนตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับพี่น้องครับขณะนี้เวลาประมาณสามทุ่มสิบห้านาทีนะพี่น้องครับลุงตู่กับมาในทอดความเคลื่อนไหวของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินอยู่โรงเรียนบ้านดอนนานะพี่น้องเบิงรับทราบอีกคือเก่าครับพี่น้องครับสามทุ่มสิบห้านาทีแล้วมาเบิงบรรยากาศหลังเวทีและด้านหน้าเวทีหลังจากที่ว่า <coughs> ถ่ายทอดจุดโคมใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งแล้วเมื่อกี้นะครับ คนประมาณสามสี่ร้อยครับมาจุดโคมใหญ่ตอนนี้สิมีคนบออยู่หน้าเวทีเดี๋ยวตัวสิพาเลาะไปประมาณจักหน่อยครับพี่น้องขณะนี้เวลาสามทุ่มสิบห้านาทีเดี๋ยวตัวสิพาเลาะครับเด้อโอ้โหตอนนี้ครับเบิ้งย้อนร้านค้าลุงตู่กับป้าหน่อยครับพี่น้องครับร้านค้าลุงตู่กับป้าหน่อยสายชวนอ้าวอะไรเอกมาจากไหนมาจากไสอีกแล้วนี่ อะไรครับมองคอตูมครับพี่น้องครับมองคอตอมอยู่ ตอนนี้ก็เตรียมคอตูมเตรียมหอเรียบร้อยไปแล้วครับพร้อมจวด ตอนนี้เหลือแต่รอเวลาลุงตู่ก็ยังมีหน้าที่ตัวหนึ่งคือว่าต้องขึ้นไปเทิงรถจัดของใส่รถครับพี่น้องครับ หลังจากที่ว่าคอตูมมันแสดงเรียบร้อยก็จะลองรถประมาณหกทุ่มกว่าๆก็เสร็จหน้าที่ของลุงตู่ก็เสียอาบน้ำนอนพักผ่อนครับ ตอนนี้ครับอ่ามาเบิ่งบรรยากาศหลังเวทีกันหน่อยนะพี่น้องเนาะโอ้สวัสดีครับพี่แพรครับอ่ากับข้าวยังนะครับนี่
เขาเขาเที่ยง
เขาเขา เขาเที่ยงมาม่าสองกองไปกินง่ายอยู่ง่ายเลยพี่ไพ่ครับช่างไฟมงคลสตูดิโอครับพี่น้องครับผู้อยู่เบื้องหลังควบคุมเสียงนะพี่น้องครับนี่เบื้องการอยู่การกินง่ายๆครับพี่น้องจวดที่ดีครับนี่พี่นี่เพิ่นเฮ็ดงานหนักหลายพี่นี่ครับปกติเพิ่นบ่เคยเฮ็ดงานหนักแต่เปลี่ยนมามาหลายปีอยู่ด้วยกันลุงตู่สัมผัสมาเจ็ดแปดปีโอ้บ่เคยเห็นเฮ็ดงานหนักซ้ำปีนี้ปีนี้เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดหมดทุกอย่างครับพี่น้องพี่นี่โอ้ยเอาสู้ๆครับ
ครับผม
ให้กำลังใจพี่ไพครับผมเอาตามลุงตู่มานะพี่นะพี่น้องครับน้ำครับผมมีคนผู้เหมาครับ มีแต่ผู้เดียวครับพี่ประกาศหวานเด้อขอบคุณคุณหลายพี่ประกาศหวานครับเหมาน้ำสามร้อยคะแนนให้ครับ โอ้ยช่วยๆขอบคุณคุณหลายนะครับเด้อขอให้ให้ร่ำให้รวยครับอันนี้ครับทีมงานของพี่เจ้าป่าครับพี่ดีครับแซกกี้ครับนะครับอ้าวไปไหนเนี่ยจะไปไหนลูซี่ไปหาใครเนี่ยเอออย่าลืมทำหน้าที่นะคอตูมยังไม่เสร็จนะอันนี้ก็จะเป็นน้องเบลบ่เนี่ยน้องเบลน้อง โอ้น้องเบลมาตามมานะพี่ครับพี่น้องครับเบิ้งพาเลาะเบิ้งบรรยากาศจักหน่อยนะพี่น้องนะผู้ใดกลางเต้นกลางเต้นผู้ใดไปกลางเต้นก็อยู่ตามสาลงสาลาครับหลาแห้งครับโอ้ยตอนนี้ครับทีมงานก็กำลังเออร้องเพลงเอิ้นแขกในกลุ่มปิดตอนนี้กลุ่มเปิดอยู่พี่น้องครับเดี๋ยวสภาพเบิ้งบรรยากาศโดยรอบตอนนี้ว่ายังเรื่องกลุ่มเปิดอยู่นะพี่น้องครับเบิ้งในเบิ้งในครับอันนี้ครับผู้อยู่บนหลังคอตูมเต้เต้ครับเต้เต้ครับเช็ครายชื่อคนครับว่าผู้ใดมาแน่มาแน่ครับเช็คเช็คเช็ครายการญาติให้งานประเต็มที่จ่ายค่าแรงนะครับ
เดินสิบโลแล้ววันนี้เดินสิบโลแล้ว
เอาสู้สู้สู้เต้เต้สู้สู้
เดี๋ยวก็ผอมเดี๋ยวก็ผอม มึงยังจะให้กูผอมอีกเหรอ
อ่าสมายสมายอยู่กับใครอยู่กับใครสวัสดีครับ อยู่กับใครอยู่กับใครเนี่ย
อยู่กับน้องค่ะ น้องเตอร์
เด สมากับน้องอะไร
น้องเตอร์ค่ะ
น้องเตอร์ นักร้องป่ะ
ฮะ
นักร้องเหรอ
ไม่ไม่ค่ะแดนเซอร์ด้วยกัน
โอ้โอ้ ของใครเนี่ย
ของพระเอก
โอ้นึกว่าของสมาย
ไม่ไม่ไม่ได้ขนาด
<laughs> เต้นไงนะครับนี่ขออนุญาตเด้อครับเด้อโอ้
ไปค่ะ
โอ้น้องเตอร์ครับโอ้ป้าเต้นไงครับครับน้องเตอร์น้องเตอร์น้องเตอร์ ทางพี่ก็สิเป็นป้าเต้นคือดีเลยพี่น้องครับนี่เต้นน้องบอลโอ้น้องบอลนี่คือดีเต้นคักแต่วันครับนี่ ลายซับลายซ้อนครับนี่ <laughs> เอาแต่งตัวแต่งตัวความจวด มันหมานมันหมานมัน อันนี้น้องแอ๊กแดนเซอร์น้องแอ๊กแดนเซอร์ เลาะมากพี่น้องครับมองได้เบื้องได้กับเบื้องได้เบื้องไม่ได้ครับ อ่าไม่ได้พี่น้องเบื้องเด้อโอ้เต้นผู้ใดเนาะคือหลังใหญ่เต้นปะนี่
อ๋อสวัสดีค่ะ
น้องน้องนิกบ่
น้องนี่ค่ะ
น้องนิกโอ
เฮ้ยปอก้แขนนุ้งว่าเห็นพอ
อยู่อยู่กับใครเนี่ย
อยู่กับ
สองคนหรือสามคน
สามสี่
สี่คนโอ้อลังการงานสร้างครับ แต่งตัวสวยได้น้องนิกครับ
เดี๋ยวหนูไปหาปลอกแขนก่อน
มาเบิ่ง บอกแขนหายเอาตามหาตามหา นะ อันนี้น้องอะไรครับ โอ้น้องโอโอเอะ <laughs> ภาพไม่สุภาพครับพี่น้องพลาดพลาดน้องโอเอะครับ น้องแอ๊กที่อยู่เหมือนกันน้องแอ๊ก ทำไมไม่เปิดไฟเปิดไฟล่ะ ละตามมาพี่น้องครับ ส่วนมากก็สิเป็นเพื่อนกสิกั้นผ่าไส้เสาเลยพี่น้องครับง่ายๆไม่ได้กางเต็นท์นะครับนี่ แต่ว่าเป็นของไฟของไฟแน่บ่ฮู้ครับแต่ว่าเพิ่นสิ กั้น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  กั้นได้ครับพี่น้อง เลาะเบิ่งจักหน่อยครับ ก่อนจะทำการแสดงครับ ไหนน้องๆแดนเซอร์ไม่ได้อยู่ละ
สวัสดีค่ะ
ปกติอยู่ใต้เวทีไหม
แม่นจ้าย่านย่านแบบฝนมาเก็บของบ่ทันกับตามมาค่ะแล้ว
โอ้ญาติฝนตกฝนตกฝน
เพิ่นก็ตามไปฮื้อกาจ้าพ่อ
น้องอะไรครับเนี่ย
ฮะ
น้องเจด้า
เจด้าครับพ่อ
น้องเจด้ากับน้อง
น้องฟาร์มค่ะ
ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อฝากกันเด้อจ้า
น้องฟาร์ม ครับผมเดี๋ยวน้องแจน้องเจด้ากับน้องฟาร์มครับพี่น้องครับ
แม่นจ้าน้องเจด้ากับน้องฟ้า
ครับผมมันหมันหมันมาแล้วครับ ทั้งพี่ก็สิเป็นน้อง น้องภูมิภาคภูมิโอ้น้องภาคภูมิก็มาเลยครับไม่ได้ขึ้นเหรอไม่ได้ขึ้นเหรอ
อ๋อสวัสดีค่ะ ไม่ได้ขึ้นค่ะ
เอาสักกรหน่อยดิแสดงหน้าตาขึ้นหล่อเดี๋ยวเอาสักกรหน่อยดิ เอาน้องอะไรนอนเนี่ย ไม่สบาย
เจ็บท้อง
โอ้น้องฟองเจ็บท้องเออหายดีไปเด้อเป็นไงบ้างอาการไปหาหมอไหม กินยาหรือยัง
เดี๋ยวก็ดีขึ้นกินยาแล้ว
อ่าพักผ่อนพักผ่อนไหนน้องน้ำตาลนะครับเตรียมตัวพร้อมชวดแล้วครับ อยู่กับใครบ้างเนี่ยสองคนนี่ป่ะ
แล้วก็พี่เอิญด้วย
พี่เอิญพี่เอิญไปไหน
เดินไปเดินไปรถค่ะ
น้องสตางค์กับน้องไงนั่นเดน้องไนท์น้องสตางค์แล้วก็น้องอะไรอีก อยู่เตียนโออันนี้อยู่ง่ายๆนะครับจวดจวด หาตามมาเบิ้งทางพี่กันต่อครับพี่น้องครับเบิ้งบรรยากาศหลังเวทีจังหน่อยเด้อ เอา บางข้างกันโอ้จักผู้ใดเลยครับนี่เป็นกั้นคักกับเขาบ่ได้กับบ่ได้พี่น้องเบิ้งเด้อ เอามาเบิร์น้องสตางค์จะหน่อยเลยสวัสดีค่ะน้องลูกสาวสตางค์กับลูกสาวไนครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ทำไมหน้าตาคือซึมๆเศร้าๆเป็นอะไรไม่สบายเปล่า
เศร้าอะไรไม่เศร้าเลยค่ะ แค่กินข้าวไม่อิ่มเฉย
สบายดี กินข้าวไม่อิ่มทำอะไรนะไม่อิ่ม
ใช่หน้าก็เลยบูด
ฮะกับข้าวหมดก่อนหรือยังไง
ใช่มันมันกินข้าวไม่แซ่บเท่าไหร่
กินซอยจุไหม
คะ กินค่ะ
กินซอยจุไหม เดี๋ยวลูกพ่อจะเลี้ยงซอยจุกินไหม
เป็นตายานหนูไม่กินแต่เนี่ยมันกินดิบหนูไม่กินดิบเลย
ไม่กินเลยกินไหมกินดิบไหม กินไหม อันนี้กินไหม
หนูกิน
กินเป็นเหรอวันหลังถ่ายคลิปวิดีโอกินซอยจุเอาพี่น้องผู้ใดอยากเห็นน้องนายกินซอยจุ
เอีย ปอบ
เข้ามาเลยพี่น้องเด้อ่
แซ บ
แซ่บซะเลยแม่เรียกมาน้องนายลูกได้
ทางนี้
ให้พี่ก็สิเป็น
แซ่บ
พระเอกตุ้มบ้าพระเอกตุ้มก็อยู่ง่ายแต่ว่านี่บ่มีไผนางน้ำมาพระเอกตุ้มสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยจวดจวดจวด
ว่าครับ อยู่จังซี่ล่ะสบายสบายครับ
อยู่จังซี่แบบง่ายๆครับพระเอกไงเฮาครับ โอ้ยบ่ได้ฟังเสียงพิธีกรดูเลยบ่ได้เล่าใจคือนี่เสียงพระเอกนี่พิธีกรเล่าใจนะครับเนี่ยผู้นี้ แบบประกาศ
ไปกันไปครับ
ปรับเสียงกันนะ ต้นผู้ฟังที่เคารพครับมันเป็นตาเล่าใจด้วยกันเว้า entertain นะครับพี่น้องครับเนี่ยเอาตอนนี้ก็ปล่อยหน้าที่ให้พิธีกรอันชื่อว่าจะไงครับ
ที่อุเทน
พี่อุเทนเนาะไอ้เป็นรับหน้าที่ก่อนครับตอนนี้เพื่อนก็เป็นพ่อพญาเต็มตัวแล้วครับเอาเป็นกำลังใจให้พระเอกตุ้มพ่อพญาตุ้มครับวันหมาเนื้อแมลงนะครับเด้อครับผม ตามมาตามมาครับพี่น้องตามมาครับพี่ครับ เงอ <laughs> อะไรแม่พญาบ่ครับ แม่พญาบ่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะ <laughs> บ่อะไรอะไรเต้นผู้ใดนะครับนี่ เต้นน้องน้องอย่างน้องโฟกบ่ โอ้อันแม่น้องโฟกบ่ครับนี่
บ่ใหญ่น้องอะ
โอ้เขานึกว่าแม่พญาจ้ะ <laughs> ต่อเต้นน้องโฟกครับ เออตามมานะพี่ครับพี่น้องครับโอ้ ทำคลิปทำคลิปพยายามทำคลิปไปเรื่อยพี่น้องครับเบิ้งมาเบิ้งก็ทำไปเรื่อยครับพี่น้องครับ เฮ้อเฮ้อ ว่ายคือเอลดีเลยพวกนี้พวกนี้เอาเอาไม้ดูเอาไม้ดูเอาไม้ดูฮึบ เอา
วอ
เอา <laughs> กำลังเข้าจังหวะเมื่อกี้นี่ไอ้วันนี้น้องอะไรครับเดี๋ยว
ดีค่ะ
น้องซีนี่
น้องอามี่ค่ะ
น้องอัมมี่โอ้สวยสวยน้องอัมมี่ตรงกลางครับพี่น้อง แล้วน้องแดนเซอร์ครับปกติเพิ่งก็อยู่ใต้เวทีแต่ว่าตอนนี้คือว่าย่านฝนตกหรือว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเก็บของพระท่านมันก็เลยเข้ามาอยู่ใต้เนี่ยปลอดภัยครับนี่ปลอดภัยอันนี้น้องอะไรครับ
ค่ะ
น้องอะไรนะ
น้องไพค่ะ
น้องไป
น้องไพ
น้องไผ่น้องไผ่พงศธรนะครับพี่น้อง
ไพไพยิบ
โอ้แต่งตัวพร้อมจวดได้เลยครับนี่ นะตามมาครับ มาไงพระเอกรูปหล่อ ครับ แนะนำตัวหนะครับ
นะครับ
ชื่ออะไรครับ
ไทเกอร์ครับ
ไทเกอร์โอ้ดูดันครับน้องไทเกอร์ครับพี่น้องครับนี่อันนี้พร้อมขึ้นแล้วใช่ไหมครับนี่ จวดจวดครับตามมาครับพี่น้องครับ โอ้มองอะไรอีกเนาะสวัสดีครับ ฮะ มันหายอะไรบาดนี่ พ่อพญาหรือแม่พญาเนี่ยครับนี่
ค่ะแม่พญามาเหลียมน้องๆค่ะ
โอ้แต่งตัวนะแม่มันสิบ่ทันได้ เอ่ออันนี้แผนกข้อตู่แม่เติงแม่เติงครับเดี๋ยวแม่เติงครับ
อ่าหนูเป็นนางเอกไหม
อันนี้อันนี้อันนี้นั่งหยังสกัดครับ
หนูเป็นนางเอกค่ะ
นั่งหยังครับป้าคือหุ่นดีแท้ดิซื้อมาจากไหนคะ
ค่ะซื้อปิโตจังค่ะพ่อปิ
ฮะมิสุโตจัง
ปิโตจังค่ะ
มิโตจังป้าซื้อเป็นประจำยากเลยพี่น้องมิสุโตจังครับพี่น้อง
จำว่ายากค่ะ
สาวสวยมิสุโตจังทีมงานจากน้องบัวดีหมีโอ้จวดจวด
น้องโบลี
อันนี้น้องอะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ค่ะน้องแจ็คลี่หีเขี้ยวที่สุดที่ค่ะ
โอ้มันคือซื้อเง่าเดี๋ยวฉันได้ก่อน
น้องแลกกี้หีเขี้ยวค่ะ
น้องลักกี้หีเขียว
กินข้าวแล้วปะค่ะ
อะไรอามิโตจัง
ปิโตจังค่ะ
มิโตจังปุ้ยอันนี้
แลกกี้หีเขี้ยวค่ะ
โอ้ยฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อซื้อครับสัญญาอันนี้ สัญญายังไงดิ
แม่เล่าค่ะ
แม่เรา แม่เรา
แม่เล่ากันแล้วมาปรึกษาลูกๆอยู่ว่ามื้อนี้สิออกแขกบ่ว่าซั่น
โอ้ยคือต่อทันวันเลยแม่เราเพื่อจะออกแขกกันตอนนี้แน่นอนนะมิโตจังบ่
ค่ะ
ไป อยากก็
แลกกี้หีเขี้ยว
โอ้ตะกี้ ไปแล้วพี่น้อง ฮึบฮึบฮึบ ฮึบอ่ะ โอ้ยมาเวลาสิบเอ็ดก่อนพี่น้องตามมาครับสิบนาทีแล้วยังไม่ได้ไปใส่มาใส่อยู่ครับนี่ โอ้แต่งตัวพร้อมแล้วพร้อมช่วยแล้วครับเนี่ย สิบกว่านาทีแล้วครับนี่ สวัสดีครับอาจารย์ซอสวัสดีครับจวดจวดจวดโอ้ คือยังมาแต่งตัวเสมอเนี่ย
อ่า
บ่ได้ขึ้นมาบ่ได้ครับ
ขึ้นดึกครับ
ขึ้นเด้อขึ้นเด้อโอ้ตามคิว
พอไปพอไปหน้าก็ขึ้นหกทุ่มพุ่นละครับ
อยู่หม่องไหนครับอยู่หม่องไหนล่ะครับนี่
อ่าอยู่น้ำพระเอกเต้ครับ
บ่โอ้อันนี้บ่แม่นหม่องนี้บ่ครับบ่แม่นหม่องนี้บ่
ครับผมเหรอ อันนี้พระเอกออก
บ่โอ้มาทักทายสิเนาะ
ครับครับลุงตู่ครับขอบคุณลุงตู่ครับ
เอาขอบคุณหลายครับครับผมครับผมครับผม เสียออก
ครับ
เฮ็ดหยังกันนี่
นั่งนี่แหละครับ
คือบ่ขึ้นตลกของเขาซั่นน่ะ
ฮะ
คือบ่ขึ้นตลกแต่งหน้าแต่งตาของเขา
ขึ้นด้วยครับ
ยังบ่ถึงเวลาขึ้น
ครับช่วงกลางหมดละ
โอ้เอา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 จวดจวดครับเป็นกำลังใจเสียออกเอา
มาให้กำลังใจกันเด้อ
ครับผมครับผมครับผม จันลอยเด้ลูกพี่ไปใส่ลูกพี่
ของน้ำวะ
โอ้น้ำอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงครัวเฮาครับพี่น้องครับ ยังไม่ได้ไปใส่มาใส่นะเวลาอันสิหมดแล้วครับ ครับ ฮะ เบิ่งตะไคร้นึกว่าน้องอันนั้นไหมเบ้าได้ป่ะนี่หน้าตาคือน้องอันนั้นเห็นไหม น้องอะไรน้องแตงโมนะดาราสวยเนี่ยโอ้ หน้าตาดีด้วยสวยด้วยอนาคตนี่บ้านี่
แสดงว่าหนูสวย
สวยนี่หน้าตาดีน่ารักน่ารักนี่
ขอบคุณ
น้องเอิญเดอะสตาร์ผู้ใดถามหามานะครับเด้อ
เอิญทันละดีค่ะ เอิญทันละดี
ฮะ
เอิญทันละดี
เอิญอะไรนะ
ทันละดีค่ะ
เอิญธารดีครับผมเอาเป็นกำลังใจน้องเอิญครับมันหมาในวันแรกนะครับเด้อเอาจวดๆครับ
ให้หนูหมาในเถอะค่ะพอรถหนูกระถือส้นเนาะ
มันหมาเด้อ ฮะ
ให้หนูหมาในเถอะรถหนูกระถือส้น
เป็นยังล่ะ
ถือเขาส้น
บ่ทะเบียนเท่าไหร่
สามสองแปด
สามสองแปดศูนย์โอ้ศูนย์แปด
งวดหน้าพ่อต้องมาแล้ว
ครับผมครับผมเอาขอบคุณหลายครับ มัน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  น้องเอ้ายายสกัดหรือยังนี่ ยายมาแล้วใช่ไหม จากเสียงอีสาน <laughs> สองทัดโอ้จวดครับหุ่นดีหุ่นดีโซ่โซ่ โอ้เวลายังไม่ได้ไปใส่มาใส่เหมือนนะครับพี่น้องครับ น้องไนท์น้องสตางค์แม่พญาดวงดาวเดินดาวครับ รับแล้ว รับแล้วรับแล้ว <laughs> ตาบานแล้วครับตาบานแล้วครับนี่ครับผม กินแม่น้ำนะพี่เอกเต้ คือเป็นแต่แซ่บแต่น้ำนะกินแม่น้ำนะ <laughs> โอ้รอพี่เอกเต้เนาะเอามันมานะพี่เอกเด้อจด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  ครับครับ น่ะ ผู้ใดแล้วครับพี่น้องเนี่ย อ้าวคนสวยมาแล้วฮึบเอา ฮึบ เอาเอา ไป คือจวดแต่ว่าโอ้ยลิปซิงลิปซิงครับพี่น้อง <laughs> ว้า ฟังเสียงฟังเสียงฮึบ ฮึบ เอาเวลาสิบวันก่อนแล้วขอบคุณคุณได้ผู้ส่งกันหลายครับโอ้ย เอา ใต้วิธีเบิ้งมาพี่น้องครับเบิ้งใต้วิธีรัวๆแล้วกันสิพาเบิ้งหน้าวิธีกันหน่อยนะพี่น้องเด้อ
พ่อตูอยากถ่ายรูปอีกแล้ว
เฮ้ย
ยาวยาวอ่ะขึ้นอีกยาว
มวนพี่น้องมวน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  อภิสิทธิ์อภิสิทธิ์อภิสิทธิ์โยโนนี่ โอ้ ดนตรีคือเล่าใจนะพี่น้องครับมาเบื้องหน้าไปที่จะได้ครับพี่น้องก่อนจะจบคลิปนะครับ คนหลายเลยบอกพี่น้อง อะไร สามทุ่ม ยี่สิบห้านาทีโอ้ คนจะมาในฮอดร้อยครับสามทุ่มตอนนี้สามทุ่มยี่สิบห้านาทีครับคนจะมาฮอดร้อยครับสามทุ่ม ตอนนี้กำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เอาโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซับดีครับเด้อร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีต่อไปกับสีสันหลังเวทีเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวสุดท้าย ให้พี่น้องเบิ้งไปช่วงช่วงช่วงไปนะครับพี่น้องครับเอาไปแล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ แผนกคอสตูมผู้อยู่เบื้องหลังครับ
ข้างหลังข้างหลัง
ครูปอน้องไม้ ครูอ่านผู้ใหญ่บ้านหมูแล้วก็ใครนะ
เทิง
ฮะ
บันเทิง
ว่าคุณบันเทิงคุณบันเทิง สวัสดีครับป้าหน่อยสวัสดีครับจบแล้วจบแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับ